พี่นี่คือการปั๊มของที่ใช้งานได้จริงใน Roblox นะครับ
อุ้ยบ้าน rainbow น้องโอ้โหอ๋อมันเลือกเป็น skin เป็นอะไรได้เว้ยคือโหแสบตาอะไรก็ไม่รู้อะดูดิโอ้โหตอนนี้พี่มีเงินอยู่ทั้งหมดแปดร้อยสี่สิบเก้า บี ตัวตัวไหนแพงๆอะ
เอาตัวแพงๆเลยอะ
มีน้องคนหนึ่งครับ ส่งสคริปต์ตัวหนึ่งมาบอกผมว่าพี่นี่คือการปั๊มของที่ใช้งานได้จริงใน Roblox นะครับ และเดี๋ยววันนี้เนี่ยโกงไหมครับ ผมจะพาทุกคนไปลองดูครับว่ามันสามารถเสกของปั๊มของขึ้นมาได้จริง ๆ หรือเปล่า ใน Roblox Map Steal Brainrot ครับ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับน้องอุ้มนะครับแล้วก็ตอนนี้แฮกอีกแล้ว <laughs> ไปเวไปเวฮงเวแฮกเวอะไรเนี่ยตลอดเลยเนี่ย
ผมไม่สนับสนุนนะครับ
ไม่สนับสนุนใช่ไหมคือผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำตามนะถ้าเกิดใครอยากทำอ่ะดูแค่คลิปผมก็พอนะเพราะมันจะทำให้สังคมเกมมันเสียอ่ะอันนี้เนี่ยคือเรากำลังทำการโหลดสิ่งที่เรียกว่าแอป Roblox นะครับที่สามารถใส่สคริปต์ได้อ่ะต้องบอกก่อนว่า Roblox แบบปกติเนี่ยมันไม่สามารถใส่สคริปต์ได้นะทุกคนอ่ะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอ่าโอเคเข้าได้แล้วหวานเจี๊ยบ map ชื่อว่า Steal Brainrot นี่ไง map Steal Brainrot นะเราก็จะเข้าแบบนี้เลยนะโอเค ฮึบ โอ้โหนี่นี่นี่คือคราวนี้พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องหา key นะอันนี้คือ key ของโปรแกรมนะฮะพี่ได้ key มาแล้วโอเคเรียบร้อยวางปุ๊บ Active โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอันนี้เรามาดูกันว่าไอ้โปรแกรมนี้เนี่ยมันใช้อะไรได้บ้างนะอ๋อมันกำลังโหลดนะมันกำลังโหลดปึ๊บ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 อุ้ยมาแล้วโอ้โหเสกอะไรก็ได้เดี๋ยวขอดูบ้านดิใช่ไม่รู้จะเลือกอะไรแม่งเยอะอะ <laughs> เยอะจัดอะอ่ะลองลองจิ้มจิ้มมั่วๆมาสักอันหนึ่งก่อนนะอ่ะ Strawberry Elephant แล้วแล้วแบบเป็นร่างไหนดี สิบ บี เงี้ยเหรอ แล้ว emotion มันเลือก emotion ได้ด้วยเอากดแล้ว กดแล้วไหนอ่ะเฮ้ยโอ้โห เชี่ยของจริง
Hello.
โอ้มาแล้วเพื่อจัด
ไม่เห็นมีเลย
จริงเหรอ
ไหน
มีเนี่ยช้างอะตัวเบลเลอร์เลยโอ้โหเงินโอ้โหขึ้นทีขึ้นทีละบีกว่า โอ้โห
ไม่เห็นนะพี่
ใช่เหรอ
เออผมผมไม่เห็นพี่ผมไม่เห็นเบนหลอกของพี่อ่ะตอนเนี้ย
ใช่เหรอนี่พี่กำลังถืออยู่เนี่ยโอ้โหถือช้างอยู่เนี่ยโอ้โห
เอ้ยมันเห็นว่าถือนะแต่มันมันไม่เห็นเว้ย
ใช่เหรอ
เอ้ยดูดูดูจอผมดิครับทุกคนดู <laughs> ถืออะไร
เนี่ยพี่ถือช้างอยู่อ่ะอุ้มช้างอ่ะเห็นช้างเปล่า
อะไรวะ
เดี๋ยวพี่เอาไปวางได้ปะวางได้ปะ
ไม่มีเลย
วาง เฮ้ยวางได้ปกติเนี่ยวางได้โอ้โหช้างวิละหนึ่งจุดห้าไอ้หนึ่งจุดเจ็ดห้า บี ต่อหนึ่งวิโอ้โห
อ๋อ
เออขนาดนั้นเลยอะครับน้องๆไม่ใช่เหรอ
ผมไม่เห็นเว้ย
เฮ้ยมันบอกว่ามันเปลี่ยนบ้านได้ด้วย เปลี่ยนบ้านแบบบ้านอัปเกรดอะ rainbow เหรออุ้ยโห บ้านเปลี่ยนสีบ้านสีรุ้งอุ้ม
ไม่มี
จริงๆครับคนดูดูดิบ้านผมสีรุ้งครับดูดิ
คนดูมันไม่มี
นี่บ้านสีรุ้งอะน้องเองไม่เห็นบ้านสีรุ้งเหรอ
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมอะไรน้องเอ็งอย่ามาหลอกพี่ดิคือตอนนี้สีรุ้งยันทางยันทางเข้าอ่ะ
ทางเข้าอะไรไม่มี
จริงๆเนี่ยสีรุ้งเนี่ยฟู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 เลยตัวอะไรมันแพงๆวะทุงทุงเนี่ยทุงทุงเนี่ยทุงทุงแล้วก็อ๋อมันเลือกเป็น skin เป็นอะไรได้เว้ย อ๋อเลือก buff อันนี้เขาเรียกว่าเลือก buff อ่ะเลือก buff กูใส่แม่งทุก buff เลยสอบ buff ซอมบี้ด้วยอ่ะ brainrot candy lava ปั้งห้อยเสกแล้วโอ้โห ตัวนี้มันเกินไปแล้วน้องตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย เฮ้ยอุ้มโอ้โหเอ้ยอยู่เฉยๆดิขออยู่เฉยๆก่อนอย่าเพิ่งมาขยับเออโอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยถืออะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้มมันเกิน หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้ว คือหูแสบตาอะไรก็ไม่รู้อะดูดิ
แสบตาถือ
แสบตาเลยสีรุ้งอะอุ้ยแสบตาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองวางนี่ลองวางนี่ เอ้ยอุ้มโอ้โหอุ้มอย่ามาอยู่อยู่ข้างพี่ดิมันวางไม่ได้ ไม่มั่วไม่มั่ว
ช้างไหนวะ
ช้างกูอยู่ไหน
ไม่รู้
เอางี้ดีกว่าโอ้โหตอนนี้พี่มีเงินอยู่ทั้งหมดหกร้อยหก บี อ่ะ
โอ้ย
หกร้อยหก บี อ่ะโอ้ตัวบั๊กแล้วตัวบั๊กแล้ว ตัวบั๊กแล้วไม่รู้มันบั๊กซอสอะไรอยู่ ถ้ารีมันจะหายปะวะ
A few moments later.
ถ้าหายนี่ยังปั่นอ่ะ
มีไหม
เอ้า ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โดนเกรียนผมโดนเกรียนเพื่อนอ่ะแต่ผมแบบสามารถเสกได้เรื่อยๆนะจะโดนเกรียนไม่โดนเกรียนไม่รู้อะแต่เสกได้เรื่อยๆนะจริงโอ้โห อะไรเนี่ยตัวอะไรนี่มีมังกรเนี่ยวินาทีละ เก้าร้อยเก้าสิบหก เอ็ม ต่อหนึ่งวิ <laughs> โอ้โหดูดิ
ไหนวะ
รวยจัดรวยจัด
ไหนวะ
ดูจอพี่คือแสบตาอุ้มคือเอาง่ายๆว่าตัวละครอ่ะมันมีการแบบว่ามันสูงอ่ะบัฟมันเยอะมากจนแบบมันสูงจนมองไม่เห็นแล้ว <laughs> เพราะว่าไอ้ข้างบนมันวิละกี่บาทอ่ะตอนนี้พี่เงิน แปดสิบหก บี แล้วคืออยากให้อุ้มได้เห็นน่ะอยากให้อุ้มได้เห็นน่ะอุ้มมาดูใน Discord เดี๋ยววะ
นี่ถ้าจัดมาดูจอผมนี่จะหามากครับทุกคน
เห็นนะ
เดี๋ยวนะ
เห็นนะโอ้ยก็นิดหน่อยอะครับน้องโอ้นิดหน่อยอะครับน้อง
บัฟเต็ม
โอ้ buff เต็มมีมังกรมังกรเห็นไหมบอกแล้วดูจอพี่อะแสบตานี่โอ้โหคือมองข้างบนไม่ออกเลยมันได้วิวิละกี่บาทวะเนี่ยเรามีทุก buff โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเสกเสกบ้านกันเสกบ้านอุ้ยบ้าน rainbow น้องโอ้โห เห็นบ้าน rainbow พี่ไหมน้อง
เฮ้ยโหดเกิน
บ้าน rainbow โอ้เพื่อนๆ อันนี้คือภาพหน้าปกนะ <laughs> ผมเสกเป็นหลักครับเอาเก็บเงินก่อนตอนนี้มีแปดร้อยกว่าบีละตัวตัวไหนแพงๆอ่ะเอ้ย ซื้อไม่ได้เหรอน้อง
เอาเอา
อะไรวะไอ้ พี่มีเงินอยู่แปดร้อยสี่สิบเก้าบีแต่ทำไมชื่อพี่ไม่ติดบอร์ดวะน้องทำไมชื่อพี่ไม่ติดบอร์ดอ่ะ ผมโดนเกลียนเพื่อนๆผมโดนเกลียน
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ มันสามารถปั๊มได้เสกได้จริงๆนะ แต่มันไม่เห็นนะครับ คือคนอื่นไม่เห็นนะ เอามาแอคดูได้อะแต่คือมันมันมันใช้จริงไม่ได้อะคือผมไม่แนะนำให้ใครทำแล้วกันนะ เพราะว่าถึงคุณทำไปอะคุณก็ได้แค่หลอกเพื่อน ได้แค่เอามาทำคลิปเว้ยคือมันไม่สามารถออนไลน์และเห็นจริงๆได้ และเงินที่ได้มามันก็ไม่สามารถซื้อของได้ด้วย ใครอยากจะดูเพื่อความเท่เอามันก็ดูแค่คลิปนี้ก็พอสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนชื่นชอบครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะหรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย